รีวิวค่ะ เป็นกระถางนะคะเก้านิ้วค่ะลูกค้า เป็นสามขาแบบนี้นะคะ ใช้ปลูกไม้โขดค่ะ ด้านล่างมีรูให้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ปลูกมะขามโขดบัวโขด มะพร้าวโขดได้เลย โพเจ็ดสีนะคะ ตระกูลไม้โขดสามารถปลูกได้ทั้งหมดเหมาะมากๆค่ะ ลูกค้าจ๋า ใครสนใจเข้ามาดูสินค้าเราได้เลยนะคะ อยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ลูกค้าเปิดทุกวัน แปดโมงครึ่งจนถึง สองทุ่มครึ่งค่ะ หาพิกัดร้านของเรานะคะใน Google Map ได้เลยที่ลูกค้า search แผนที่ทั่วไปนะคะ พิมพ์ว่าร้านตั้งใจรวยค่ะ ลูกค้าจะเจอพิกัดร้านเราโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า เรามีกระถางดินเผาให้ลูกค้าได้เลือกใช้หลายแบบหลายสไตล์มากเลยค่ะ อยากได้ขนาดไหนก็เข้ามาดูเข้ามาชมกันได้นะคะ ใครดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ